โอ้โหพี่น้องนะเช้านี้ หน้าแล้งอ่ะต้องมาดูไม้ที่ไร้ใบของเราทั้งหลายเนี่ยนะ อยู่สวนในแฟลตเนี่ย ต้องดูแบบนี้แหละฮะ เพราะว่า มันไม่มีฝนไม่มีน้ำมาดูแลต้องอยู่แบบ คล้ายๆทะเลทรายเลย ตระกูลพวก เจ้ายูโฟเบียทั้งหลาย ตระกูลพวกสายพันธุ์ตะบองเพชรเนี่ย อันนี้คือสลัดได
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดียามเช้าฮะมา วันนี้ก็ จิบกาแฟชมไม้ที่มัน ไร้ใบอีก หนึ่งชนิดฮะ ที่ถือว่าปลูกง่ายดูแลง่าย ในสวนของเรา ขอให้รากลงดินได้ไม่ต้องไปสนใจละ เขาอยู่เขาได้ละ อันนี้คือต้นสลัดไดฮะ สลัดไดป่านะเนี่ยนะหรือสลัดได ทั่วไปนะที่อยู่ในเมืองไทยเราเนี่ย สายพันธุ์แบบนี้ ต้นนี้อายุหลายปีแล้วฮะ ใหญ่จน เนี่ยจากลำของเขาที่เป็น สามเหลี่ยมแบบนี้ฮะ จนเขาปรับเป็นลำต้นที่ ใหญ่แบบนี้เป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยฮะเนี่ย เนี่ย นั่นเลยก็ ลากมาจากนู่นแหละชายคลองเพราะว่ามันล้มนะเจอพายุล้ม เขาเอาทิ้งนั่นเลยก็เลยลากเอามาปลูกนะเสียดายเพราะว่ามันอายุหลายปีมากๆเนี่ย ก็ต้องใช้ไม้ค้ำไว้ รอ รากเขาแข็งแรง ก็ปลูกมาเป็นปีแล้วนะก็ถือว่า แข็งแรงแล้วเนี่ยอยู่ได้แล้ว เนี่ยลำเก่าๆกิ่งเก่าๆที่มันหักเนี่ยก็เริ่มแตก ออกมาแล้วนะ นี่ไม่มีเวลาเลี้ยงไม่มีเวลาดูแล นะ ไม่มีเวลารดน้ำ ก็ปลูกแบบนี้แหละนะ ตัวนั้นก็เป็นตระกูลยูโฟเบียเหมือนกันฮะไม้ตระกูลที่มียางนะ อันนั้นก็คือ พญาไร้ใบนะ วันก่อนให้ดูพญาไร้ใบ เขากวางอันนี้เป็นแบบไทยๆเรานะ ก็ ล้วนเป็นสมุนไพรฮะพวกนี้นะ ก็ลองไปศึกษาดูนะ นอกจากเป็นไม้ประดับแล้วยังเป็นสมุนไพรด้วย เดี๋ยวพาดูสลัดไดด่างของน้าเล็กที่ ย้ายมาปลูกแบบเนี้ยนะ ดูแลไม่ไหวนะเนี่ย น้าเล็กย้ายเอามา ใส่กระถางแล้วก็ให้รากมันทะลุดิน เนี่ยตั้งไว้อย่างนี้ เขาก็อยู่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่กระถางแล้ว รากไม่ทะลุดินเนี่ย เราต้องรดน้ำตลอดถ้ารดไม่ตลอดก็ทำให้ ดินนี่มันแห้ง พอดินแห้งมันก็จะ ทำให้ต้นนี่ล้มได้นะ สไตล์น้าเล็กก็แบบนี้แหละอาศัยธรรมชาติเข้าช่วยนี่ฮะ สวยงามฮะสลัดไดด่าง ปลูกเป็นไม้ประดับเป็นสวนทะเลทรายได้ เนี่ยกระถางฮะเห็นไหม ตูดฝังดินนะตูดกระถางฝังดินก็ทำให้มัน รากมันทะลุลงไปแล้วก็หากินกับดินได้ เนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันฮะนะ นี่ แรงๆเขาก็ต้นอาจจะไม่โตเท่าไหร่แต่ว่า แข็งแรงอยู่ได้ เนี่ยอยู่กลางแดดต้นเขาจะแข็งแรงนะ แต่ถ้าเราเอาเข้าไปในร่มเนี่ย ต้นเขียวสวยยืดยาวแต่ไม่แข็งแรง นี่ รอฝนรอฝน ปลูกใส่กระถางแล้วก็ให้ ก้นมันทะลุดินแล้วมันก็จะอยู่ได้ รากมันหากินได้ฮะ ไม้อื่นฮะอยู่ไม่ไหวฮะดูฮะไปหมดแล้ว อยู่ได้ทนได้คือพวกจันผาเนี่ยแหละชอบ อยู่บรรยากาศแบบนี้ นี่ฮะ สลัดไดด่างของน้าเล็กอย่างนี้แหละ คือเป็นไม้ทะเลทรายไม้ทนแดดทน ฝนทนแล้งนะ ใครที่ไม่มีเวลาดูแลเนี่ยปลูกแบบนี้เลยนะรับรองว่า ไม่ผิดหวัง น้าเล็กมีเยอะนะแต่ว่ายังไม่ได้จัดสวนฮะก็ปลูกปลูกทิ้งทิ้งไปก่อน เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆมีเวลาก็ค่อย หาวิธีจัดสวนให้สวย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เป็น คลิปสั้นๆก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมต้นสลัดไดด่างของน้าเล็กนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ